สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูผลไม้ที่กินได้อีกอย่างหนึ่งหน้าตาคล้ายๆกับมะขามป้อมบ้านเรานะคะ อันนี้ที่ประเทศสวีเดนเรียกว่า Krusbär นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าต้นนี้อยู่ที่ไหนนะคะที่จริงที่บ้านนุชก็มีนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ต้นมันเล็กกระจึงเดียวค่ะนุชก็เลยพาเพื่อนๆมาดูของเพื่อนบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือ ต้น Krusbär ที่นุชบอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ เพื่อนบ้านที่ปลูกลูกเกดดำลูกเกดแดง คราวที่แล้วนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอเราดูอันนี้เสร็จแล้วนะคะนุชจะพาไปดูต้นที่บ้านนุชนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่า มันแตกต่างกันมากเลยไม่รู้ทำไมที่บ้านนุชปีนี้มัน มันแบบว่าติดลูกนิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวเรามา ฟังข้อมูลคร่าวๆ ของ ลูกอันนี้กันค่ะ ค่ะเพื่อนๆนุชมีข้อมูลพอสังเขปให้นะคะ คือ ต้นนี้นะคะบางที่เขาก็เรียกว่ามะยมนะคะเพื่อนๆแต่นุชว่ามันเหมือนมะขามป้อมบ้านเรามากกว่า เป็นซุปเปอร์เบอร์รี่นะคะ เติบโตบนกิ่งที่มีหนาม คือกิ่งของมันมีหนามนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนุชจะ เอาให้ไหนให้ดูหนามดิ จะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเพื่อนๆมีหนาม มีหนามนะคะเห็นไหม นี่นะคะหนามเป็นแฉกๆเดี๋ยวนุชทำลูกศรชี้ไว้ให้นะคะ เราค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ มีรสปิ รสเปรี้ยวนะคะเหมาะสำหรับ ใช้กับ ครีม หมายถึงว่าทำเป็นอาหารนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครีมทาผิวนะคะ ทำน้ำมะยม และก็แยมมะยมนะคะ เป็นไม้พุ่มเล็กๆ ที่พบได้ทั่วไปในสวนที่บ้านนะคะแบบที่บ้านนุชก็มี ต้นหนึ่ง ทั้งเบอร์รี่และไม้พุ่มมีชื่อเดียวกันนะคะชื่อนี้ความจริงที่ว่าพุ่มไม้เนี่ย มีใบหยิก และผลเบอร์รี่ที่สุกในฤดูร้อน เก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สีของผลอาจแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆบางพันธุ์ก็ มีสีเหลืองสีเขียวและสีแดงแต่อันนี้จะเป็นสีแดงเป็นเรื่องปกตินะคะ โอ้โห มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง ยี่สิบ เท่านะคะ แล้วก็ผลของเบอร์รี่ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ ยังมีโพแทสเซียม แมกนีเซียม เป็นจำนวนมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง เห็นอยู่นะคะเนี่ย สามารถลดความดันโลหิตได้นะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน เอ ช่วยเพิ่มการมองเห็น และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย นี่นะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ข้อมูลของผลไม้ชนิดนี้ก็คงจะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพสวยๆ ท้ายคลิปกันด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวนุชถอยออกมาให้ดูภาพรวมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับผลไม้ชนิดนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามช่องของนุชด้วยค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Hmm, do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm, can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling By the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Uh, yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky.